มาช่วงนี้นะครับ2เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีก็ลดกันไป 30,000 เหลือ 329,000 บาท จากผ่อน 7,000 ลดลงมาเหลือ 6,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับ ผ่อนนานได้สุด 7 ปี 84 เดือนก็งวดละ 6,000 บาทขับฟรี 90 วัน 0% 12 เดือนนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปี รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 3 ปีนะครับ หรือว่า 30,000 กิโลเมตรกันนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับยาริส
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับ KR Smart Car ราชบุรีวันนี้เรามาต่อกันด้วยรถเก๋ง 1.2 ของ Toyota อันนี้เป็น Toyota a t i v 1.2 รุ่น Entry หรือว่าตัวเริ่มต้น 2019 ได้อะไรบ้างเรามาดูกัน จากเดิมกระทะเหล็ก เราใส่แม็ก TE 37 ใหม่ๆนะครับ สีทองพร้อมน็อตแดงให้ 1 ชุด ไฟหน้านะครับเป็น หลอดฮาโลเจนโคม multi-reflector กันชน ขาวสลับดำไม่มีสปอตไลท์ไฟเลี้ยวอยู่มุมบังโคลนหรือมุมแก้ม มือเปิดสีเดียวกับตัวรถกุญแจเป็นรีโมทมีตัวกดฝาท้าย เรามาดูด้านในกัน พวงมาลัยยางไวนิลไม่มีฟังก์ชัน หน้าจอเรือนไมล์ถูกดีไซน์ใหม่ให้แตกต่างจากตัวยาริส ที่เป็น 5 ประตูนะครับ อันนี้ ATIV 4 ประตู ไมล์ 89,349 กิโลเมตรนะเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ครับฝาเปิดกระโปรงก็ดึงตำแหน่งปกตินะครับของรถทั่วไปหลายๆคันนะครับ อยู่ใต้พวงมาลัย เครื่องยนต์ 1.2 4 สูบ ห้องเครื่องสวยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวให้น้องพาดูจากมุมนู้นเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงกาวฝากระโปรง รอยอาร์คตัวถังคานหน้า ห้องเครื่องโอ้สวยกิ๊กเลยนะครับ 2019 นะครับ กระโดดมาจด 2020 นะครับ ตัวนี้ปี 2562 หรือว่า 3 ปีที่แล้วนั่นเอง นี่ คานหน้าสวยๆห้องเครื่องสะอาดเอี่ยมกิ๊กเลย นะ เรามาดู ประตูกัน ว่ามีการ อุบัติเหตุหรือเฉี่ยวชนมาหรือไม่นะครับ ก็ เหมือนเดิมเหมือนเคย กาวโตต้าจะเส้นเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงสวยนะครับ นี่นิ่ม จิกไปรอยเล็บ ตามรอยนะครับ curve ของประตูเลย ฟังก์ชันข้างประตูก็จะมีนะครับ ตัวปรับกระจกซ้ายขวา ตัวนี้เป็นตัวนะครับล็อก manual นะครับ กดล็อกเอง ปิดเองเปิดเองนะครับไม่ auto นะครับ แล้วก็มีตัว ล็อกกระจกด้านซ้าย เปิดกระจกด้านขวาเป็นออโต้นะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังเป็น manual นะเบาะผ้า ครับ ตั้งแต่ Entry มาถึง Mid ก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตเขาก็จะให้เบาะหนังกันเพิ่มเข้ามาอ่ะ กาวด้านหลังนะครับประตูหลังขวา สวยๆเดิมๆ ฝาท้ายไม่ต้องเดินอ้อมนะครับอันนี้เป็นรถ generation ใหม่ก็ มีตัวเปิดให้ที่ด้าน รีโมท สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะ กาวฝาท้ายนี่นะครับเนี่ยนะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมไล่ดูเลยรอยตัด แล้วก็โค้งมานี่คือเดิมๆจะสวยอย่างนี้เลยนะครับคล้ายๆเหมือนเป็นหุ่นยนต์กรีดมานะครับนี่ รีดมา แต่ถ้ามาเป็นกาวอู่ก็จะใช้มือคนกดซีดมารอยตัดก็จะเป็นรอยกระชากคือแตกต่างกันออกไปนี่ ครับ รอยอาร์คเดิมๆ 2019 มียางอะไรหรือไม่ผมว่าไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วก็คือชุดปะยางเติมลมยางเหมือนเดิม ครับนี่ตะเข็บ ด้านท้าย รูปโครงไฟท้ายเป็น LED นะครับ เป็นจริงๆมันก็คือยาริสนั่นแหละแต่ให้เรียกเป็น Ativ จะได้รู้กันว่านั่นคือ4ประตูแต่ถ้ายาริสก็จะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูไปนะครับ กาวประตู หลังซ้ายนะครับสวยๆนะครับ สีนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะเราจะเลือกรถคัดสวยๆแต่ที่เราให้ดูคือดูส่วนลึกกว่าสี คือกาวนะครับนี่สวยๆเพราะว่าอะไรนะครับสีเนี่ยมันพ่นจากด้านนอกบางๆก็คือพอรับกันได้ แต่ถ้ามันพ่นแล้วเกิดจากการเปลี่ยนบานประตูเป็นของไต้หวันหรือว่ามีการเคาะประตูเนี่ย กาวมันจะเสียหายนะครับมันก็จะ ไม่สวยนั่นคือโดนรถไม่สวยแล้วรถปีน้อยๆถ้าก็เจอรถไม่สวยที่ช้ำเลยอันนี้หัวน็อตนะครับสวยๆเลยนี่เพจ ครับหรือว่าบัตรประชาชนรถนั่นเองนะครับ ก็ นี่เลย2019มันคือคศผลิต แต่ว่าเจ้าของก็มาจด2020นะให้ดู เขาเรียกว่าอะไรได้ปีให้มันทันยุคหน่อยนะครับไฟหน้าแท้ด้วยนี่ครับโลโก้โตโยต้าเลย ไฟหน้าแท้เลยนะเรามาดูทางด้านราคานะครับว่าจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ถูกมากเลยนะครับตัวนี้ออกห้างน่าอยู่ราวๆ 540,000 530,000อะไรแถวนี้นะครับแต่ตอนนี้ขายอยู่ที่ 359,000 บาทเองนะครับ 359,000 บาทก็ยังไม่พอเท่านี้มาช่วงนี้นะครับ2เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีก็ลดกันไป 30,000 เหลือ 329,000 บาทจากผ่อน 7,000 ลดลงมาเหลือ 6,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับผ่อนนานได้สุด7ปี84เดือนก็งวดละ 6,000 บาทขับฟรี90 วัน 0% 12 เดือนนะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน1ปี รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด3ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรกันนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับยาริสตัวนี้เป็น Ativ 2019 1.2 Entry Entry นี่คือรหัสปัจจุบันของรุ่น Toyota เลยนะครับมันก็จะมี Entry Mid High Sport อะไรระดับขึ้นไปครับ 359,000 บาทลด 30,000 เหลือ 329,000 บาทจากผ่อน 7,000 เหลือเพียง 5,000 กว่าบาทด้วยซ้ำนะครับ ก็อยู่ที่นะครับดอกเบี้ยนะครับสถาบันการเงินนะครับ ไม่เกิน 6,000 ต่อ 1 งวดก็ฝากไว้ด้วย Yaris Ativ สีขาวนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.